การขาดแคลนแรงงานเป็นปัญหาใหญ่ของชาวสวนปาล์มและยางพารา พอถึงเวลาที่ต้องปลูก หว่านปุ๋ย หรือตัดหญ้า เป็นต้องปวดหัวเพราะหาแรงงานไม่พอทุกที กัปตัน KAS ช่วยด้วย
กัปตัน KS มาแล้ว ปัญหานี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ถ้าแรงงานหาไม่ได้หรือไม่เพียงพอ ก็หันมาใช้เครื่องทุ่นแรงด้วยแทรกเตอร์คูโบต้า พร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงประเภทต่างๆ ที่จะทำให้การทำงานสะดวก ได้งาน ประหยัดเวลา คุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นเจาะหลุมปลูก ก็ทำได้ง่ายแสนง่าย เมื่อต้องดูแลรักษาอย่างการตัดหญ้าก็สะดวกรวดเร็ว ใช้คนขับเพียงคนเดียว หรือแม้แต่ช่วงเวลาการใส่ปุ๋ยก็จัดการได้ด้วยเครื่องนี้
เป็นยังไงล่ะครับ เพียงใช้เครื่องจักรกลการเกษตรที่เหมาะกับงาน งานก็เสร็จไวทำให้ช่วยลดปัญหาแรงงานหายาก สะดวกใช้งานง่าย ได้งานเยอะ นอกจากนี้แทรกเตอร์เพียงคันเดียว ก็ยังสามารถทำงานร่วมกับอุปกรณ์ได้หลากหลาย การตัดหญ้าและการหว่านปุ๋ยทำให้การดูแลและบำรุงรักษาได้ครบขั้นตอนอีกด้วยนะครับ
จะมีสวนปาล์มหรือสวนยางพารากี่ไร่ ก็จัดการได้สบายๆด้วยคู่หูจักรกลการเกษตรเหล่านี้
เกษตรชีวิตดีที่ใครก็เริ่มได้ เริ่มต้นเกษตรชีวิตดี คลิกเลย www.kubotasolutions.com คูโบต้านวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคต